สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ตอบแล้วสายสิญจน์เป็นอะไรกับหม่ำจ๊กมก เรียกได้ว่าเป็นคนที่อยู่ในวงการบันเทิงมาแล้วหลายสิบปีมากๆ โดยเอ็ม บุษราคัมเผยคลิป สายสิญจน์คือใคร ทำไมถึงได้มาอยู่กับพ่อหม่ำ เป็นคนมึนๆ จริงไหม อีหยังแว่ โดยหม่ำ จ๊กมกกับสายสิญจน์ วงศ์คำเหลา ควงคู่มาเปิดความสัมพันธ์ตกลงเป็นอะไรกัน นั่งลำดับญาติจนงงไปหมดแล้ว ย่าของสายสิญจน์เป็นพี่สาวของพ่อหม่ำ แต่ปู่ของหม่ำรับพ่อของสายสิญจน์มาเป็นบุตรชายในทะเบียนบ้าน จากหลานของพ่อหม่ำมาเป็นน้องชายพ่อหม่ำ สรุปเลยแล้วกัน สายสิญจน์ วงศ์คำเหลาเป็นหลานหม่ำ เรียกหม่ำว่าอาหม่ำ ถามว่ามาอยู่กับหม่ำได้ยังไง สายสิญจน์บอกว่า ตอนแรกมาขับวินแถวงามวงศ์วาน ก่อนหม่ำจะช่วยเล่า สิญจน์มาอยู่กับภรรยาเพราะอะไร สายสิญจน์เล่าชีวิตตัวเองว่า ตามประสาชายเลิกงานก็ไปสังสรรค์ ภรรยาอุ้มบุตรมาชี้หน้าว่า เราโมโหให้เกียรติบ้าง ไปว่าในบ้านกำลังจะลุกขึ้นโดนเลย ไปหาหมออย่าบอกโดนภรรยาทำนะ เสียศักดิ์ศรี บอกหมอเป็นอย่างอื่น มานั่งกินอยู่เหมือนเดิม มันอุ้มบุตรมาเหมือนเดิม ไปหาหมอคนเดิม คราวนี้เก็บอาการไม่อยู่เลย อารมณ์แบบน้อยใจ สายสิญจน์บอกพูดไปจะเก็บอาการไม่ไหวอีกแล้ว เผยเรื่องราวความฮาของทั้งคู่ด้วยความซื่อ สายสิญจน์โดนอาหม่ำแกล้งบ่อยจนสร้างความฮามาบ่อยครั้ง ตอนหลังเริ่มรู้แล้วหลอกไม่ได้แล้ว ถามว่าอยู่กับหม่ำ จ๊กมกมานานแค่ไหนแล้ว สายสิญจน์บอกว่าอยู่กันมา 25-26 ปี ตั้งแต่น้องมิกซ์บุตรชายคนเล็กหม่ำยังไม่เกิดปี 38 ปีน้ำท่วมตอนนั้นปู่เฒ่าไปแล้ว ก่อนว่าภรรยาหม่ำตะโกนแว่วมา ปีที่ติดผู้หญิงไง ปีเชียงราย ทำเอาตกใจกันหมดโดยเฉพาะหม่ำสามี เอ็มถามว่าน้าสินประทับใจอะไรในตัวหม่ำ จ๊กมกบ้าง หม่ำชิงตอบก่อนบอกว่าเวลาคนเยอะๆ มันเรียกพ่ออาหม่ำ ก็อายแทนมันเหมือนกัน มีคนถามสินเป็นอะไรกับหม่ำ ทำไมเรียกหม่ำว่าอา บอกว่าเป็นหลาน คนก็บอกว่าอย่าโกหก ทำไมดูมีอายุมากกว่าหม่ำ บอกมันเป็นบุตรของน้องพ่อไม่มีใครเชื่อ บางคนเดินมาขอถ่ายรูปบอกว่าหม่ำ ทำไมไม่บอกเขาว่าไม่ใช่หม่ำ ด้านสายสิญจน์ตอบว่าถ่ายเสร็จค่อยบอก ไม่อยากหักหน้าเขา พอบอกหม่ำอยู่โน่นเขารีบวิ่งไปเลย ส่วนความประทับใจอาหม่ำนั้นสายสิญจน์ยอมรับ ประทับใจหลายอย่างมาอยู่กับหม่ำ ทำให้คนรู้จัก น้าเลิกกับภรรยามาใหม่ๆ มาจากปากใต้ น้าเริ่มเศร้าอีก หม่ำแทรกว่าเรื่องเศร้ามากเลย เลิกกับภรรยามาไม่กินข้าว ระหว่างหม่ำเล่าเรื่องราวสายสิญจน์ก็เริ่มตาแดงกลั้นอาการแทบไม่อยู่ หม่ำบอกอีกว่าให้แจ้งหรือยอดชายคอยเฝ้าตอนมาอยู่ใหม่ๆ ทุกวันนี้มีภรรยาทุกวันไหม สายสิญจน์ตอบว่าไม่มีภรรยาแต่มีมือ ผมช่วยเหลือตัวเองได้ไม่ว่าจะซักผ้ารีดผ้า โดยสายสิญจน์ยอมรับจะเก็บอาการไม่อยู่จริงๆ พูดเรื่องราวชีวิตเศร้าตัวเอง ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว ขอบคุณครับ